สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ASMR ครับ นึกมาเขากล้องนี่เขินอะไรเงี้ยมึงไม่เคยดู ASMR หรอวะ
คืออะไร
เราต้องกินมันจะกินอาหารเสียงดังเลยใช่มันเป็นคนดี ไอ้เหี้ย มึงว่ามึงว่าคลิปนี้ยอดวิวเท่าไหร่นั่งกินมาม่าเฉยๆแบบมีคน นี่ดูเตาครับเตา ร้อนก็ร้อน
ได้ ได้เนี่ยประมาณสองพัน
สองพันอะไร
ต้นทุนต้นทุนทำอ่ะสองพันบาท
มานะเนาะ
เนี่ยน้ำเปล่ามึง
เอามาม่าดิ
น้ำเปล่าไง
แบบ น้ำเปล่าเอามาแล้วเอากระทะมา
เออไหนปะ
ทามาตั้งเลย
เออทำมา
นี่ อ่า
กูยังไม่ได้มีเส้นเลยต้มมึงเอามาเขียน
โอ้มาเป็นเซตเพื่อนอ่าน้ำมาใส่ดิเพื่อน
ในน้ำ
น้ำมีละ
เนี่ย
เตาจะไหม้หมดละ เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนกระทะดีกว่าวะเอาเป็นกาแทนไหมมันมันไม่ได้ดิมันหนักรับน้ำหนักไม่ได้
Okay.
เป็นการอรอรอเนี่ยเราก็เอามามาใส่นี่ <laughs> เลยชีวิตลำบากเนาะ
เอามาพัดในนี้
มันจะพอปะวะนี่เรากินกันกี่ซองดูทรงแล้วสองซองก็อยู่ไม่ได้
เออ
ย้ายทินย้ายทิน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาอะไอ้หนุ่มมาต้มน้ำ
สมสมทอม
กูว่าเหมือนจะส่งก็ได้นะจ้าครับผม
เนี่ยน้ำน้ำไม่พอแค่นี้
เอามาน้ำมาใส่ดิ ตอนนี้ก็คือเรากำลัง ASMR นะครับน้องนอนนอนนอน นอนนอน อันนี้คือสาเหตุที่ผมไม่ได้เอ่อไม่ได้ stream นะครับคือแบบช่วงนี้หมด หมดไฟแล้วครับก็เลยมาหาอะไรทำกันอยู่ครับ หลังจากไม่ได้ stream ก็มาอยู่ป้าป้าเข้าๆอย่างนี้แหละครับนึ่งเร็วมาเข้ากล้องกูดี
เออไว้ออกแขนมือดีไหม
นึ่งมาเข้ากล้องกูดี
ครับสวัสดีครับ
นึ่งแนะนำตัวนี้ชื่ออะไรวะ
ผมหนึ่งฮะหนึ่งอารมณ์ฮะ
นั่งพื้นเลยนั่งพื้นเลยเป็นทหารมานั่งพื้นไม่ได้ละ
ไม่ได้เปื้อน
ทุกคนได้ยินเสียงธรรมชาติแต่ถ้ามีกินก็คือตดเพื่อนผมนะ
อืม
อ่ามาม่าดิเพื่อน ไฟไฟเราต้องเอาลดเดือนน้ำหน่อย
เราตั้งแคมป์ได้ไหมตกปลาได้ไหม
โอ้โหหน้าเอาเบ็ดมาเนาะเพื่อได้กิน
อืม
หน้าเบ็ดมาเนาะกี่ห่อดีเพื่อน
อืม
ดูทรงแล้วสองห่อ
สามห่อไป
ได้ดิ ไอ้เป็นไงทุกคนคลิปนี้ผมไม่ตัดด้วยผมลงอย่างนี้แหละ คนขี้เกียจครับ พี่คิดว่าอะไรดีวะ
ฮะ
ASMR ในป่าช้า
ทำทำไม
อีกแล้วเหรอไอ อี พี นี้
ทำทำไมเวอร์ชั่น หนึ่งวงเล็บอะไรวะ
นี่ผมเอาช้อนมาด้วยทุกคนจริงๆ
เอ้ใส่กระทะเลยไหม
เก็บใส่กระทะไว้เดี๋ยวมันไป
เนี่ยมาม่านะฮะ
เออเขาก็รู้ไอ้เหี้ยมาม่า
ใส่กระทะเลย
ใส่ไปในกระทะยังไม่ต้องใส่ผง นี่ผมเอาช้อนมาด้วยละ คือแบบในบ้านนี้ให้กินก็ไม่ให้กินกระแดะเหี้ยอยากแดกนอกบ้าน <laughs> มึงบอกเข้าไปได้กี่โมงแล้วตอนนี้
เกือบสามทุ่มแล้วนะฮะเวลานี้นะ
คือว่างจัดครับไม่มีอะไรทำ <laughs> มึงระแวงตรงนี้ใช่ไหม
หืม
มึงระแวงตรงนี้ใช่ไหม
เออไม่ใช่ เป็นทหารก็ต้องเงี้ยซอซอง อ้าวซอซองนำคงมีประเทศกันมันมีอะไรหรือเปล่า
ขนลุกไปอีกแล้ว โอเคเอาไง กูทำอะไรอยู่ กูคิดอะไรอยู่วะ
ฉันมาทำอะไร
เอาผงเอาผงเอามาใส่ไปนี้กันเลยไม่ต้องแกะนะกูหมายถึงเอามาใส่ไว้ส่วนขยะก็ใส่นู้นแยกแยะให้เป็นที่เป็นทางเราควรจะรักโลกไปเยอะ
ที่นี่ อืม เอาโรคเลยมะเร็ง
ว่าน้ำว่าเราจะได้กินมาวะเนี่ย
อืมกินดีมั้ย
แต่อยู่ กูว่าแล้วทำไมไม่เดือดไอ้เหี้ยเราไม่เร่งไฟ
อืม
นี่ครับโอ้โหสวยไหมเตาปิกนิกผมเองอะ โคตรชิวเลย ผมขอล้านวิวแบบลุงพลได้ป่ะครับ
เออลุงพลอยู่ดีได้อะไรเพลงอะไรมันดังวะลุงเนี่ย
มีด้วยแล้วครับลุงพล
มีปะ
มีอ่ะไม่มีเล่นเต้างอยเต้างอยล่าสุด
เคยเห็น ใครอะมีลุงพลด้วยเหรอเพลง
เออ มีเต้างอยกับจินตลา
ทำอะไรบ้าง
เป็นเต้าเล่นร้องเพลงเต้างอยกับจินตลา
ร้องเพลงท่อนไหนวะ
ไม่รู้ ขยะใส่
ร้องเพราะปะ
ขอให้มึงร้อง
มาม่า
กินโค้กกินโค้กกินโค้กเอาโค้กมากิน
มันต้อง
เอาขวดมาด้วยไอ้เหี้ยเพื่อเขาสปอนนี่สัตว์โชว์ดิโชว์ดิ
สปอนเซอร์นะฮะจ่ายเลยฮะโค้กไม่ได้จ่ายฮะ แต่เราจ่ายฮะจ่ายพีเจ
โอ้
ไม่ต้องห้าป่ะไม่งั้นมันเนี่ย
ไม่ต้องห้ามเดี๋ยวไม่อร่อย
น้ำมันจะท่วมถึงเหรอ
ถึงถึงถึงจริงๆก็คือจะกินตั้งแต่กลางวันแล้วครับแต่ไอ้เคียนี้ไม่โผล่หัวมาทีคือแบบ มันติดครับมันติดติด
ติดตังค์ฮะ
ผมว่าก็ชิวๆดีนะตั้งแต่ผมไม่ได้ stream เกมเนี่ยก็เป็นเวลา ประมาณแบบห้าวันได้แล้วที่ผมไม่ได้ stream นะครับก็แบบผมก็เหงานิดนึงครับคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเหมือนกันนะครับก็คือแบบคือคือช่วงนี้ผมพูดตรงๆครับคือแบบหมดไฟทำหนึ่งปีแล้วติดตามก็แบบก็น้อยนิดนึงครับ คนดูก็ไม่มีเหี้ยโอ้พูดแล้วกูเศร้าไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้กูเศร้าจริงนะเพื่อน
ลงลงทุนไปเยอะนะฮะ เกือบแสนแล้วนะ
อย่าเอาความจริงมาพูดเพื่อนจริงๆนะเอาเสื้อมาเนาะ
เออกูมองอยู่
วันหน้าแล้วกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มากินต่อพรุ่งนี้เปลี่ยนรถนะถ้าถ้าคลิปนี้ถึงร้อยวิวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมากินต่อแล้ว
เออเออได้พรุ่งนี้ได้ กูกดปั้นให้
ได้ได้ถ้าถึงสิบไลค์เอาสิบไลค์พอเอาสิบไลค์สิบไลค์ก็หนึ่งร้อยวิวพอผมขอแค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นต้มยำกุ้งนะครับ
เอาเป็นเอาเป็นเอาเอาเป็นมาให้
ตบมือตบมือ เดี๋ยวใส่กุ้งให้ด้วยเดี๋ยวกูใส่กุ้งให้ด้วย
เอามามาให้เกาหลีนะ
เอ้ยเดี๋ยวกูใส่มาว่าเอออ่ะอ่ะอ่ะ
สาวใหญ่สาวใหญ่สี่สิบกว่า
ได้เดี๋ยวกูจัดให้ถ้าถ้าคลิปนี้ร้อยวิวสิบไลค์กูจัดให้เลยกูจัดให้สองห่อเลยแพท
เออกิน เอ้ยตั้งตั้งอย่างนั้นตั้งอย่างนั้น
ตบมือตบมือ
ให้มันได้อย่างนี้
แต่กูว่าไม่ถึงอ่ะ
แต่ถึงที่กูปั้นให้ถ้ากูอยากกินแล้วกูปั้นเอง
โอ้ยยังอยากแดกนี่ว่า
เออ
ผมอยู่กับเพื่อนผมก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่เวลาเพื่อนผมอยู่กันมันก็จะอีกแบบหนึ่งอะครับมันก็แบบเอ้าเดี๋ยวรอกันมึงว่ามันจะเดือดอย่างวะ รอแล้วกันโอ้ยเจ็ดนาทีแล้วหรอยังมาม่ายังไม่ได้กินเลยจริงๆผมจะทำ
ได้ละ
ASMR นะครับแต่ดูทรงแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปเร่งเสียงกันละกันนะรู้จักปะเนี่ย ASMR เขาจะกินแค่มีเสียงอ่ะมันจะเขาจะไม่พูดกันเขาจะกินอย่างเดียวแบบกิน
อืม
แล้วก็แบบ ประมาณนะ
จัดไป
เข้าใจปะเราจะไม่พูดเราจะกินกันอย่างเดียวเราก็แบบ
จัดไป
แล้วกินโค้กก็จะร้อนอย่างนี้แหละ
จัดไปเติมน้ำรอด้วย
ประมาณนี้กินใส่แก้วเวลาโค้กอะจะดูดูอินดี้ดิเอาแก้วมาเดี๋ยวชนเลยเดี๋ยวชนเลยมึงเอาแก้วไหน ระวังบาดปากหน่อยเนี่ยไม่ดีเดี๋ยวเราเอาเทในนี้พอมันเย็น
แกแม่งบ้าปาก
กินแล้วมันก็ชนมัน อ๋อไอ้เหี้ยกูชีวิตดูดีจริงเขาแบบเขากินภัตตาคารนะครับโทษทีผมกินกลางกลางเลยนะภาษาภาษาภาษามึงแดกก็แดกแดกไม่ได้ก็ทิ้งมึงว่าใกล้เดือดอย่างวะ
อืม เดือดแล้ว
อันนี้ก็เดือดแล้วล่ะ
เออ
เทตีร้อยเยี่ยแหละไม่ร้อนไม่ร้อนมึงจำไม่ร้อนเบาไฟให้ขอช่ำๆล่ะ ไอ้โอ้โหทุกคนดูสิดูความกินดูความน่ากินของมันสิโอ้ ช้อนคนละอันเลยเทน้ำหมดเลยยังไงก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว ทุกคนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ <laughs> มันติดกับถนน อ่ะไปกลับกันด้วยเพื่อน โอ้น่าเอาโต๊ะมาเนาะกินบนโต๊ะเนาะ
อืม อืม
เฮ้ยเอ่อคือคลิปนี้คือคือว่าไม่มีอะไรก็แค่ อี พี แรกครับเดี๋ยว อี พี สองผมจะปรับปรุงให้ละกันนะฮะนะฮะนะฮะอ่ะ ไอ้ซ้ำ
ซ้ำแล้ว
โอ้ยโทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจโอ้ยอย่าจม จมมีรถผ่านวะ มีรถตำรวจเรียกมาดิ ไอ้หนุ่มต้มน้ำดงเปล่าครับพี่ผมถ่ายครับจ้าจ้าอย่าจับผมเลยผมไม่มีอะไรหรอกครับ มาสั่นหามามามากินแถวนี้เนาะ ไปใกล้แล้วใกล้สุดแล้วเราเอาน้ำใส่ข้างหลังแล้วกัน
อืม อืม
มึงจะกินในกระทะหรือจะกินในนี้
อะไร
มึงจะกินในกระทะหรือจะกินในนี้
ในกระทะดีกว่า
โอเคได้เลยรอสักแป๊บ น่าจะใกล้แล้วใกล้ไม่ได้แดกไอ้
เนี่ยไอ้พวกนี้มันต้องกินดึมๆเงี้ย
เออนึกดื่มอร่อย อ้าวชิบหาย
ยังไม่ทันแก่ ล้างน้ำไม่ค่อยได้
รอก่อนนะครับทุกคนมึงว่าได้อย่างวะเพื่อน
ได้แล้ว
โชว์โชว์โชว์ให้กล้องดูหน่อยเดี๋ยว
นี่นะฮะ
เออ
เราลวกเส้นเสร็จแล้วนะฮะต่อไปเราก็เทน้ำทิ้งนะฮะ
เทครับเทครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเทเส้นไม่ได้หรือเปล่านะฮะ
ใจเย็นเอาช้อนเอาช้อนนะเอาช้อนขั้นมันไว้ดินี่ไหม ได้ป่าวะไออันนี้กับอันอันไหนดีจะให้เส้นหกนะเสียดาย
มีบ้างมีบ้าง
ตามนี้นะครับโอ้โหหน้าขาวแบบคือแบบหน้าบิวตี้มากเลยอะแก คือแบบหล่อแท้หล่อแท้เลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแนวครับไม่มีอะไรครับคือเหงาเหงา เหงาเนาะมึงว่ามึงว่าถ้าลงใน Facebook ลงใน Facebook
เอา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 คราวนี้มา
เฮ้ยคุกนี้ก่อนคุกในนั้นก่อน อ๋อโหเรื่องใดเส้นนะเพื่อนเอากลับไปไว้ <laughs> แล้วก็เอากลับไปไว้ในกระทะต่อ
เออ
เพื่อที่จะคลุกไอ้เหี้ยโอ้คำยากอย่างเดียวเลยครับขอโทษทีครับพอดีกับเพื่อนแล้วสันดานออก
เรียบร้อยคุกไอ้สัส
อะไรคุกคืออะไร ยังคงคิดว่าใครติดคุก
มึงคนแรกเลยแหละ
ไอ้ไอ้จริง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 ถ้าไม่มีกล้องพวกคงทิ้งข้างหลังไว้แล้วล่ะครับ แต่โทษทีพอดีถ่ายลงไว้ก็เลยก็เลยต้องทิ้งใส่กระเป๋าหยอกหยอก โอ้ดูดู ขอน่ากินดีครับแต่มันเงียบจริงว่ะไม่น่าเชื่อว่าบ้านเราเป็นเงียบขนาดนี้
เงียบ อืม
มันเกินเนาะ โอ้แค่กินก็แสบจมูกละมันเคยกินมาเนี่ยแบบนี้
ฮะ
เคยกินแล้วใช่ไหมห่อเนี่ย
เฮ้ย
เคยนะแต่มันก็ไม่ค่อยเผ็ดหรอก
เออสู้ไอ้นั้นไม่ได้
เกาหลีเนี่ย
นี่เป็นสีดำนี่แบบ
แต่งวดหน้างวดหน้าก็จะกินเกาหลีแล้วกันนะครับถ้าหนึ่งร้อยวิวหนึ่งร้อยวิวสิบไลค์ หนึ่งร้อยวิวสิบไลค์
เอา เล่นได้เยอะใช่ข้อได้เยอะใช่
นะ ขอเยอะไปอ่ะอ่าขอสักห้าไลค์ห้าสิบวิวแล้วกัน
เออ
ถ้าถึงนะฮะ เอามาอ๋อ เออคุกเลยเพื่อนคุกเลยเพื่อน love
ช้อนช้อนส้อม
มึงเอาซ้อมให้ไปไหนอัน
อืมมึงเอาคืนไปแล้ว
มีแค่กูแค่นี้อย่าบอกนะมึงโยนทิ้งไปด้วยนี่ไง จบละคกคกคกใส่น้ำไหมเรานะน้ำมันมัน น้อยไปเนาะต้มอีกไหม
อ๋อ เดี๋ยวอ้วน
เออก็ก็จะได้เวลากินแล้วแหละเพื่อนแบ่งมาม่าอะไรขอดูดูความน่ากินนะครับ
มึงเอาขึ้นไปเลย
เออมันโชว์หน่อยเอาไปทำพับมุกก็ไลค์ ไอ้ดึงเขาก็เขาเฟซด้วย
อ่ะ
มาว่ะ
เอาขึ้นมา
อ๋อแบ่งใส่ชามละพอแล้วมั้งดอกวัง
โอ้ยใส่เยอะมากเลย เอาช้อนส้อมไป
โอ้โหอร่อย อร่อยจริงๆเฮ้ยลินโค้กก่อนลินโค้กก่อน เดี๋ยวโค้กไม่เข้าเดี๋ยวสปอนไม่เอานี่นี่เทนี้มันเย็น ว่าไม่มีน้ำแข็งมันจะอร่อยเหรอ ไม่จืดหรอวะเพื่อน
อืมไม่เยอะ
หรือหรือไม่รู้
ไม่เยอะไม่เยอะ
มาชนกันชนชนชนเอ้ย กินต้องมีเสียงแล้วต้องสีด้วยเพื่อน เฮ้ยน้อยไปไม่เอาเดี๋ยวสปอนไม่ชอบ
หนึ่งสอง
เอออย่างนี้ด้วยนะ มาครับกินมาม่าครับต้อง
หนึ่ง สอง
มา
สาม
กินต้องเสียงดังแล้วเพื่อน ASMR หนึ่งหนึ่ง นี่ไม่คนอดอยากมากกว่า ยังชอบเลย ได้แล้วนะ อืม ตัวใหญ่ๆเลย ไอ้รีบเข้าเลยนะครับ รออยู่ กินมาม่าชิวๆล้านวิวได้ไง
สอง
ไอ้ลองว่าโนดิเพื่อนถ้าล้านวิวอ่ะ ไหนครับ ต้องกินซอยเลย ต้อง
อ่า หนุนตะอึกแล้วครับ
โอ้อร่อยโอ้โค้กอร่อยมากเลยครับ รสก็พลาดไม่หยุดเลย
อืม
อร่อยนะ
อูมามิ
โอ้ยเด็ดแก ห่อนๆเลยครับห่อนๆเลยครับพี่น้อง อืมเส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยครับยี่ห้ออะไรครับเนี่ยยี่ห้ออะไรอ่ะอืมเขาไม่ได้จ่ายผมไม่งั้นไม่พูดดีกว่า หัวอร่อยอร่อยเพื่อน เดี๋ยวหน่อยจะหน่อยไอ้
เชื่อ
โอ้ยมีลากกันด้วย
กินหมดไหมวะ
อย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์ผมด้วยนะครับขอสัก เมื่อกี้ขออะไรนะ
อืม
ห้าไลค์อ่ะ
อืม
ขอสักห้าไลค์พอนะครับ <laughs> ห้าไลค์ห้าสิบวิวนะครับผมจะได้พาเพื่อนไปกินมาม่าเกาหลีนะครับสองห่อแค่นี้แหละแค่นี้ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็สโลดีขอตัวลาไปก่อนละกัน ไปนอน เจอกัน